Go. Please like, subscribe at TanadTiew Channel. I said it wrong.
ถนัดเที่ยว <laughs> One more.
How about I say please like. Thank you for watching.
Okay. Yeah.
Yeah, okay, look at the
All right.
Please like, comment, and subscribe to TanadTiew Channel. Thank you for watching.
All right. สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับถนัดเที่ยว Channel นะคะ ถนัดเที่ยว Channel ช่อง YouTube ของคนชอบเที่ยวค่ะ และวันนี้เราออกบ้านกันแต่เช้า เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Outlet จะไปเดิน Outlet ที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 200 กิโลเมตร ตามไปดูกันค่ะว่าถนัดเที่ยวจะพาทุกคนไปเดิน Outlet ที่ไหนคะ รับรองว่าใหญ่สะใจมีสินค้าแบรนด์เนมระดับ luxury แน่นอน ไปด้วยกันค่ะ
เออจะเดินยังไงให้ครบคะ
ว้าว
ก็นี่ไงถึงมาเช้าไงทั้งวัน
เออ
โอ้
ลูกเราไม่ได้เดินด้วยกันใช่ไหม
Let me give me your. No, I need your card.
เป็น outlet ที่วิวดีมาก
I need card and then put my money in my bank.
แม่ไม่ต้อง เดินด้วยแต่ I need your card.
One's a couple, two's a crowd, three's a party, come on, move around like the first rush when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Yeah. Slide the lane, no hitting heavy.
โอเคค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ WoodburyCommonPremiumOutlets ค่ะ อยู่ในนิวยอร์กค่ะ แต่ว่าเป็นนิวยอร์กรอบนอกค่ะ เป็น outlet ที่แบบสวยงามมากๆ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและหมอกค่ะ เหมือนแบบยก outlet ไปไว้ที่เพชรบูรณ์เลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเดินดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรค่ะ
Let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady. Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me.
จะเริ่มที่ช็อปไหนก่อนดี Balenciaga เริ่มมีแถว อุณหภูมิตอนนี้น่าจะประมาณ 20 ต้นๆนะคะ ช็อป Valentino ยังไม่มีแถว ถ้ามาก็เข้าไปได้เลย Bottega Veneta ก็ยังไม่มีแถวนะคะ Dolce & Gabbana Tag ยังไม่มีแถว มาเช้าๆก็จะดีอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีแถวยาว ใจได้ละว่าเราไปกุชชี่ดีกว่าเพราะว่าแถวมาเริ่มมาละไปต่อแถวกุชชี่กันเลยดูความกุชชี่แถวยาว ในขณะที่ร้านอื่นไม่มีแถวเลยแต่ดูกุชชี่ค่ะ
ไม่ได้คูปองเอ็กซ์ต้าเหรอ ไม่จำเป็นเหรอ
อำนาจการซื้อของชาวเอเชีย
It won't be over till the fat lady sings. I owe you a trip, 'cause me and you, we got a thing. My sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Yeah. Slide or die, laying low, hitting heavy. Yeah. Take your time, let me know when you're ready.
เรียบร้อยค่ะ เอาท์เล็ตที่นี่ราคาดีงามมาก นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่โดนแล้วหนึ่ง Thank you so much สบายใจค่ะช็อปแรกก็โดนอีกแล้ว Oh my god ร้านกุชชี่ไม่มีแผ่วจริงๆ ยิ่งสายแถวก็ยิ่งยาว Hello.
ว่าแล้วโอ้ตาราง
โอ้ นี่คือไซส์เล็กสุดแต่สวยสวย อาพับคนหารองเท้ายาก เอ็นดู และเป้าหมายต่อไปร้านเฟนดิค่ะ มาดูกัน ว่าทางเราจะเสียหายไปเท่าไหร่นะคะ
แว่นตาแฟน
โอ้ไม่
โอ้ย that's cute เขาจะไปนั้น
โอ้ ตรงนี้ ลด 40% นะคะ ตรงนี้ จริงๆเข้ามาเฟนดิอยากจะดูแว่นตาแต่แว่นตาไม่เยอะ แล้วก็จะมีแบบ รองเท้านะคะ แล้วก็เสื้อผ้าซะส่วนใหญ่อะค่ะ แว่นตามีน้อยมาก และวาเลนติโน ขอบคุณค่ะ Hello.
กว้างอ่ะเอ้ยแต่ทรงนี้สวย
และก็ต้องมีโทสใหญ่ สวย ตรงนี้ก็เป็นคอลเลกชันสีนีออน ว้าว ดูชุด โอ้ ชุดนีออนสุดๆไปเลย
ดูนุ่มๆเนาะ
และ signature ของวาเลนติโนนะคะ ก็ต้องแบบนี้ค่ะ และ Bottega Veneta Bottega Veneta รับลูกค้าทีละหนึ่งไหม โอ้ไฮโซว่ะ เพราะว่าในร้านนะมีลูกค้าแค่หนึ่งท่านนะคะ เลิศ คืออะไรเขาออกบ้านมาเขาก็ล้างหมดแล้วนะ Paul Smith Paul Smith Final Sale Kit โอ้เอ็นดู ใจไม่ดี เห็นของเซล รองเท้าแตะ ได้แผ่นกลมใหญ่ๆไปเลยทีเดียว Oh so cute Thank you น้องแคชเชียร์ร้านชอบ Camera Osmo Pocket โดนแล้ว โดนแล้วสบายใจใช่ไหมเฮีย
ไม่ได้รองเท้าแต่ได้เสื้อแทน
มาต่อแถวเข้าร้าน Burberry ค่ะ โหมดผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ใดๆ ความ Burberry ที่นี่ก็มี Michael Kors นะคะช็อปใหญ่มากแต่ว่าเราไม่เข้าเพราะว่าเราไปเจ็บตัวมาจากที่ฟิลาเดลเฟีย Premium Outlet เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแบรนด์อื่นๆค่ะ ความ Michael Kors กินอาณาบริเวณพื้นที่ใหญ่มากของที่นี่
น่ารักดีอยู่ได้ยังลูก You don't like it?
Yeah. Mommy, I don't know.
You don't like this one?
But then I saw this one.
But if you like the color, then take it. But you need to, yeah.
Yeah.
And it's getting dirty.
Yeah.
อันนี้เท่าไหร่อะลูก
โดนแล้วหนึ่งค่ะ ร้านลองชอง พี่เคดี้
Thank you.
ดูเด็ก น้อยก็จะได้ของประมาณนี้
It takes like 2 hours to get home.
วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆ ไม่มีแดดนะคะ อากาศเย็นไม่มีฝนด้วยค่ะ ซึ่งตอนเช้าฝนปล่อยๆ เราก็ยังลุ้นอยู่ว่าระหว่างที่เดินอยู่เอาท์เลทจะมีฝนไหม สรุปแล้วก็ไม่มีฝนค่ะ โอเค ไปลุยต่อค่ะ
Несет меня, будто в кулаке зажав великан, в иллюминаторе земля. Ты знаешь, ты знаешь это. Самолет несет меня, большой стальной великан, в иллюминаторе земля.
Saks Fifth Avenue ค่ะ ใน Saks Fifth Avenue ก็จะเป็นแบบที่รวมแบรนด์ ต่างๆนะคะ อย่างเช่นแบบเข้ามาปุ๊บก็เจอกุชชี่ ใดๆ มากมายหลายแบรนด์ แยกแผนกเลย กว้างๆเลย เพิ่งออกมาจากร้าน Saks Fifth Avenue นะคะ ร้านนี้สำหรับคอแว่นตานะคะ แนะนำเลยค่ะ พอเข้าไปใน Saks Fifth Avenue นะคะ ขวามือค่ะ ก็จะเป็นแว่นตา High End Brand นะคะ รุ่นแบบสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ on sale นะคะ เซลล์แบบราคาพิเศษสุดๆ อย่างเช่นราคาอยู่ที่ 450 นะคะ ก็จะลดลงเหลือแบบ100กว่าค่ะ 149 129 ค่ะถูกมาก ถ้าใครได้มาที่นี่ก็อย่าลืมมาแวะที่นี่นะคะ นี่ค่ะหน้าร้านค่ะ Saks Fifth Avenue ค่ะ ค่ะ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ พามาเดิน Outlet Woodbury Common ที่นิวยอร์กของราคาดีจริงๆค่ะที่นี่ แล้วก็เป็น Outlet ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีสินค้า Luxury Brand หลายแบรนด์เลยทีเดียวค่ะ และไม่น่าแปลกใจที่ทำไม ช็อปกุชชี่ถึงมีแต่คนต่อแถวยาวตลอดเวลาเลยนะคะ ราคาดีจริงๆค่ะ แนะนำค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe TanadTiew Channel ด้วยนะคะ ลาไปกับวิวธรรมชาติสวยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย